โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านทุกท่านกันด้วยนะครับ ตอนนี้ท่านผู้ชมโอ้ยกำลังรับชม รายการมาโนก็ Channel นะครับ ก็เป็นรายการ หรือ สำหรับเกม Minecraft นะครับคอเกม Minecraft นี่อย่าพลาดกันเลยนะครับ นะครับ ก็ แบบนี้ก็เป็นแบบผมกับมินสร้างไว้นะครับ ก็ <coughs> ลิงก์โหลดนี่ก็ไม่มีหรอก นะครับ เพราะมินมันส่งมาให้นะครับนะครับ เดี๋ยวขอดูก่อน บนเปิด โอเคนะครับ นี่ก็ ขอให้สนุกนะ นี่ก็เป็น save นะครับ save ให้นอนไว้แต่มันไม่ให้นอน เพราะมันยังไม่มืดนะครับ นี่ก็เป็นเกมแปด by mint supawee channal นะครับ นี่ก็เป็นผมแบงค์แล้วก็ Channel นะครับ ก็ไปร่วมสร้างด้วยเมื่อวาน สร้างแป๊บเดียวเองนะครับ นี่นะครับ นี่ก็ให้กระโดดไปเหยียบสลามเนี่ยสลาม สลามมันก็อยู่อยู่ด้านล่างครับ นะครับ ใครก็ ใครที่ไปเหยียบสลามได้ก็จะเป็นผู้ชนะไป เออ นะ เดี๋ยว จะเป็นผู้ชนะ กูจะเป็นผู้ชนะ เออ ตกว่ะ นะครับ ก็ ใครที่กระโดดไปถึงสลามได้ก็จะเป็นผู้ชนะ เออเหลือนิดเดียวเอง นะครับ ไปดูกันเลย อ่า กระโดด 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 อ้าว เอือ อืมเฮ้ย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 เออเอือ มันก็ยากอยู่นะ โอ้ยโอ้ย อ่ะ มันก็ยากอยู่นะครับ นี่ แต่ผมก็ ผ่าน ผ่านบางครั้ง ผ่านบางครั้งนะ โอเค ผ่านบางครั้ง ไม่ได้ผ่านตลอด ไม่ได้ผ่านตลอด โอ้ปากเอือ ถ้าผ่านเดี๋ยวก็จะจบคลิปละเกียด เกียดอัด โอเคนะครับ เออ โอ้ ก็ อืม อืม ก็มารีวิวให้กับ mint14supawee channal นะครับ ก็เขาฝากมาให้รีวิวก็รีวิวแล้วนะ แต่เล่นไม่ผ่านนะครับ ก็ เอาไว้ รอมีเพื่อนมาเล่นด้วยนะครับ คนที่มันรูดเสาอะนะครับ มันชื่อว่าเข็มนะครับ ก็มันก็กลัวเสียหน้าในมันรูดเสา แต่ผมแอบถ่ายครับ มันไม่รู้นะครับ ก็ <laughs> โอเค นะ อีกสองรอบ อีกสองรอบ ผ่านแล้วก็โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ใครที่ ชอบก็อย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะ ผมก็จะ เป็นคนดังที่สุดเลยใน YouTube นะ จะเป็นให้ได้ ทุยนะครับ ขอบคุณครับ